Lying awake with the sound of an emptiness you left.
ลิ ลี่จัง ของเล่นหนูเต็มเลยอะลูกดูสิ ตุ๊กตาอะไรเนี่ย ซีรีส์เดียวกันหมดเลยนะเนี่ยป๊าซื้อมาให้เนี่ยเป็นเซตเลยฮะหลายตัวเนาะมีเพื่อนเนาะลูกเนาะ คนนี้พี่ช้าง พี่กระต่ายหนูหายไปไหนอะลูกตัวแรกของหนูพี่กระต่าย แต่รุ่นนี้ทนนะคะรู้สึกกัดแล้วแบบไม่ขาดง่าย บางตัวซื้อมาคือ วันเดียวทิ้ง
Falling down. Oh, why? Why won't they go away? Pictures of you in my head.
そのあたりは高潮の影響もちょっとちょっとたくさんの可能性があるので、
ก็เดี๋ยวจะมีไต้ฝุ่นนะคะหมายเลข7ค่ะเข้ามาใกล้แต่
今回はちょっとそのあたりも警戒が必要だと。ごめんなさい、もう一つだけ。
ตอนแรกนึกว่าจะเข้ามาในนาโกย่านะแต่ไปมาไปทางโอซาก้าค่ะ
上陸した後に日本海出るじゃないですか。
บ้านเราก็เลยน่าจะรอดพ้นจากความรุนแรงนะคะ
日本海、その海水温高いじゃないですか。高い発達。ただ風間さんおっしゃるように、この辺りは
นี่ค่ะประมาณวันนี้พรุ่งนี้นะคะ
出たら同じような維持するような形で進んでいって、その後
จริงๆพรุ่งนี้มีลีลี่ไปเรียนนะคะแต่คุณครูเขาโทรมาขอเลื่อนละเพราะว่าเผื่อมันเกิดแบบมี
メカニズムがこの温帯低気圧変わってきますので、強風域が広がる可能性ありますね。今後も注意が必要ということですね。
ผลกระทบจากไต้ฝุ่นนะคะก็เลยเลื่อนไปก่อน
さあ、では現在の各地の様子を見ていきましょう。中継で最新情報をお伝えします。
Your name. I didn't want to say goodbye to you, but you're gone.
เล่อุ้ยมือไปโดนอะไรเปื้อนลูกลีลี่ดูหน้าตาสิลูกนี่มันสัตว์ประหลาดชัดๆเลยลีลี่ โอ้ย โอ้ยให้ดูลิ้นห้อยเอ้ยป่ะลูกไปหาหมอกันเร็วไปฉีดวัคซีนป่ะ เร็วลุกไปหาหมอเร็วเร็วเร็วมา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 ตีก้นตีก้น อ่ะลุกค่ะลูก โอเคไปหาหมอนะป่ะ ทำท่าจะกัดมาเหรอ หืม ไม่ได้ไงเข้าใจ ลงลูกลงลงไม่ขึ้นไม่ขึ้นลูกไม่ขึ้นลงลูกลง โอเคไปลูกขึ้นรถไปไปกับมาม่า2คนนะ ดีดี นั่งดีๆนะลูกนะเก่งมาก ลิลี่ถึงแล้วลูก หนูเป็นเด็กไม่กลัวหมอเนาะหรือว่ายังไม่รู้เรื่อง มาถึงเรียบร้อยนะคะ คลินิกประจำของเรา
I don't wanna close my eyes. It feels like I'm falling down.
น้องลิลี่ มาโรงพยาบาลกับลิลี่นี่แบบวุ่นมากนะคะ ต้องคอยจับคอยตลอด นั่นน่ะ เหมือนมากับเด็กเล็กลำบากมาก
Lying awake with the sound of an emptiness.
มาถึงบ้านก็มาหาน้ำเลยนะคะ เดี๋ยวต้องเปิดให้จำได้อะสิว่านี่คือที่เล่นน้ำ
And see the clouds pass by. I didn't want to say goodbye to you, but you're gone. I don't wanna close my eyes.
ลิลี่อุ้ยนอนเย็นสบาย
I'm falling
ตอนนี้หนูยังตัวเล็กเนาะยังแบบนอน <laughs> ได้เนาะเดี๋ยวพอโตอีกนิดก็นอนไม่ไหวแล้วนะในเนี้ยนะ นอนกินน้ำ
Why won't they go
อะไรคะลูก
これ、葉っぱ。
นี่ค่ะ ตอนแรกเราไม่มีอันนี้นะคะ นี่ป๊าป่ามาทำไว้ทำให้ลิลี่ออกไม่ได้ค่ะ ก็เลยโอเคสบายใจ ปล่อยได้เต็มที่ นี่ป้าป่ามาทำตอนไหนยังไม่เห็นเลยนะเนี่ย มาเห็น อ้าว เอ๊ะ ทำไมมีอะไรเนี่ย อ๋อ รั้วเล็กๆ กันลิลี่ออกนี่เอง คือไต้ฝุ่นนี้จะแบบไม่ได้เข้ามาบ้านเราเต็มๆก็จริงนะคะ แต่ก็จะแบบลมแรง แล้วก็มีฝนตกแรงเราก็มาเนี่ยค่ะ เก็บโต๊ะเก้าอี้นะคะ
Body's screaming out your name. I didn't want
ลิลี่อะไรเนี่ย แอบดู นี่ค่ะผูกเชือกว่ากันไม่ให้รั้วกับต้นไม้ล้มนะคะ คือเราก็ไม่รู้ว่าลมเขาจะแรงขนาดไหนเราก็ต้องกันไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวต้นไม้เล็กๆนี่เดี๋ยวเอาเข้าไปในโกดังนะคะ ฝั่งนี้ก็ผูกเอาไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวปิดชัตเตอร์ตรงนี้อ่ะ ปิดเลยละกัน ก็คือบ้านญี่ปุ่นนะคะ เราต้องมีชัตเตอร์แบบนี้นะคะไว้กันเวลาแบบพายุมา แล้วทีนี้เวลาพายุมาแล้วแบบสมมติมีของมีอะไรของแข็งแบบมาโดนกระจกมันก็จะไม่แตกนะคะ ก็จะโดนมีชัตเตอร์กันอยู่ ทีนี้ก็มาล้างอ่างตรงนี้นะ เพราะว่าเราจะต้องแบบตุนน้ำค่ะ เอาน้ำใส่ไว้ในอ่างนี้ เผื่อว่าแบบน้ำไม่ไหลอะไรอย่างนี้เราจะได้มีน้ำใช้นะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ ทีนี้ก็เอาน้ำเปิดน้ำใส่นะคะ ให้เต็ม นี่เราก็จะไม่ค่อยเห็นเลโอนะคะ เลโอเขาก็อยู่ห้องเขานั่งทำการบ้านไปค่ะ ทำต้องเคลียร์ให้เสร็จหมดก่อนที่จะไปออสเตรเลียนะคะ ก็เลยนั่งเร่งทำ แล้วก็มีต้องออกไปจ่ายบิลนะคะ แล้วก็กดเงินสดเตรียมจ่ายค่าของค่ะ
ティナはすぐに帰る。
ก่อนอื่นนะคะ มา ATM ที่อีออนก่อนเลยค่ะ
え、ママ、あまして。
อะไร อุ๊ย แต่ว่าวันนี้คนเยอะมากเลยนะที่เป็นวันจันทร์คาดว่าคนต้อง
え、スターバックスは？
มาซื้อของตุนแน่ๆเลย
スターバックスは？
เอ๊ะ เดินเข้ามามีอะไรคะเนี่ย อะไรอะลูก 500 เยนเหรอ เข้าไปดูอะไรอะ เข้าไปดูอะไรก็ไม่รู้ อ๋อ เข้าไปดูจะเหมือนอยู่ในอวกาศ โดมพาเน็ต เข้าไปนอนดูลูก นอนดูเหมือนอยู่ในโดม เหมือนอยู่ในอวกาศ ช่วงนี้ก็จะมีน้ำแตงโมปั่นนะคะ แต่ว่าเราสั่งดาร์กมอคค่าเพราะว่าลีนะอยากกินค่ะ แล้วก็มาจ่ายบิลที่ Family Mart ต่อเลยนะคะ โอ้โห อันนี้คือครบรอบ 55 ปีนะคะ แก้วมูมินนะคะ สวยน่ารัก แต่ว่าราคาก็ไม่ค่อยน่ารักนะคะ ราคาประมาณ 3,000 เยน
Why won't they go away? Pictures of you in my head. Way you left.
แล้วก็กลับมาบ้านนะคะ มาเลื่อนรถค่ะ เพราะเดี๋ยวจะต้อง ทำให้หลังคาที่จอดรถแข็งแรงนะคะ
This morning, but it's not.
นี่ค่ะ ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้แบบว่ามันไม่แบบว่าปลิวไปตามลมอะค่ะ ก็คือต่อเสา2อัน แล้วพอดีเมื่อกี้ลูกค้ามารับแมวกลับพอดีค่ะ
This way.
Creeping now.
นี่ลูกค้าเขาคงไปเที่ยวโอซาก้ามานะคะ เขาเอาขนมจากโอซาก้ามาฝากด้วยค่ะ เป็นขนมชีสมันจูนะคะ นี่ค่ะชิ้นเล็กๆน่ารัก พอดีคำ กินได้ลูกเป็นมันจูลูกมันจู นี่ค่ะชิ้นเล็กน่ารัก
全然違う。
ข้างในนี่เขาบอกว่าเป็นไส้ชีสนะคะ รสชาติอร่อยมากค่ะ คือไม่ได้มีความเป็นชีสจ๋า เป็นแบบหวานๆอร่อยเป็นมันจูค่ะ มันจูที่มีแบบกลิ่นอายของอาหารฝรั่ง ไม่ใช่มันจูญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวปิดชัตเตอร์ก่อนนะคะ มันเปื้อนมีฝุ่นเดี๋ยวค่อยไปล้าง นี่ค่ะเราก็ปิดชัตเตอร์หมดเรียบร้อยนะคะ แต่ชั้น2คือไม่มีให้ปิดนะคะ มันเป็นแบบกระจกบานเล็กๆ ก็เนี่ยค่ะ เรียบร้อย เราก็ของเก็บหมดแล้ว เชือกผูกเต็มที่กัน แม้ว่าบ้านเราจะไม่ใช่จุดแบบ จุดที่จะเข้ามาตรงๆนะคะ แต่ก็อาจจะมีแบบว่าเขาเรียกผลกระทบด้วยอะ แต่อาจจะแบบไม่แรงเท่าเป็นจุดศูนย์กลางนะคะ ก็ตามที่ดูข่าวเขาบอกว่าไต้ฝุ่นจะมาที่นี่ประมาณสัก6โมงเช้าค่ะ เราก็นอนไปนะคะ ตอนเช้าค่อยตื่นมาดูว่า จะเป็นยังไงบ้างค่ะ ก็แม้ว่าไต้ฝุ่นจะมานะคะ เราก็ทำงานกันต่อไปค่ะ เดี๋ยวเช็คของกองนี้ก่อนนะคะ เคลียร์งาน น้องคานมาหมาขึ้นไปนอนก่อนนะ โอเคนะครับลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำงานใหม่ เด็กประจำห้องทำงานนะ
Lying awake with the sound of an emptiness you left behind.
ระวังน้องตกนะ ลูก ดูน้องให้ดี
Trying to sleep, but the silence is haunting this room every night. Oh, I wish the sun would rise and see the clouds pass by. I didn't want to say goodbye to you, but you're gone. I don't wanna close my eyes. It feels like I'm falling down, falling down.